ไปไหนไปส่งเกาะสีชัง part 2ครับ
ไปไหน ไปส่ง
ไปไหนนะครับ
ฮะไปช่องเขาขาดจ้า
มันเลิศนะ
แต่งตัวเพื่อมาขี่ซาเล้งโดยเฉพาะ
เออ
ตรงนี้ใช่ไหม
เหมือนจะเลี้ยว
ใช่
เหมือนจะมีทางเลี้ยวอะเลี้ยวไหนวะ
เดี๋ยวนี้
ซ้ายเลี้ยวขวา
ถึงแล้วถึงแล้ว พี่แป้ง
จ๋า
เราต้องไปถ้ำพังนะ
เหรอ
เนี่ยไอ้ถ้ำพังกับปลายแหลมถ้ำพังเนี่ย
อ๋อ
ที่ต้องถ่ายรูปไป
ตอนนี้เราอยู่ตรงไหน
เราอยู่4 ถ้ำพังอยู่8กับ 9ต้องขับรถไปดิ
สี่ เราขับรถไปเหรอ อ่า
ป้าอันนี้ถ่ายนิดๆหน่อยๆป่ะ
ป่ะ
เดี๋ยวต้องทำเวลานิดนึงมันมีอีกหลายที่อยู่ ลืมไปเลยว่าไอ้เคยชวนพี่แป้งมาตรงนี้
ว่าอยากไปตรงนี้ใช่ไหม อ๋อเออเออ อันนี้เหมือนที่แถวไต้หวันเลยเนี่ยฝาท่ออ่ะ
กระลอกทรงปิกาจู แต่ วันนี้คือทะเลสวยมากจริง
ใช่
สีแบบสีสวยมาก
สีแบบเหมือนใส่ฟิลเตอร์อะ
ถูก ปึ้ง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 
เหมือนใส่ฟิลเตอร์ที่เราชอบใส่กันแต่วันนี้ไม่ต้องใส่
เฮ้ยเราเหรอใช้คำว่าเราเหรอ
ใช่
ไม่ใส่ฟิลเตอร์นะ
อืม
ไม่ใช่ใส่ฟิลเตอร์หมายถึงว่าใช้เวลาเราถ่ายเราจะโหมดในกล้องที่เราจะเลือกกันไง
ไม่นะนี่ไงกล้องสด
จ้ะจ้ะแล้วแต่มึงเลยจ้ะไม่เถียงละ
ไม่สวยนะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ความสวยเป็นเรื่องปัจเจก
เออ
อยากจะตัดเองเดี๋ยวโอ๊ย
ตัดยาก
มึนหัว
ตัดยาก
เหนื่อยอ่ะต้องมารอเพื่อนถ่ายรูปทุกทีเลยอ่ะ เฮ้ย ทำไมคนเราถึงไม่ appreciate วิวที่อยู่ตรงหน้าทำไมต้องถ่ายแล้วถ่ายอีกอยู่อย่างนั้นอุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยอุ้ยดูนะคะดูนะคะโอ้โหอีขี้ขโมย แต่พอแล้วว่าเหนื่อยอะแบบไม่เห็นว่ามันร้อนอะไม่อยากจะ เดินไปตากแดดแล้ว เออเออเอาเออเอาเออ เห็นไหมเนี่ยเห็นอยู่เนาะ เนี่ยมันก็ได้แค่นี้แหละชีวิตอะ
อ๋อมันเห็น
มันไม่สวยไปกว่านี้หรอก
ยาวๆเนี่ยจริงๆมันต้อง ไม่ได้ไม่เป็นไร
มันไม่ได้อ่ะ
มันต้องใกล้ๆ
ที่ไม่เอา
ยัง คือนึกว่าจะเสร็จแล้วอะทำไมยังไม่เสร็จอีกอะ อยากไปแล้วอะ แล้วใครมันบอกว่าให้รีบๆก่อนเที่ยงวะ แล้วยังจะเดินไปตรงนู้นอีกเหรอ
ได้ไหม
ไม่ถ่าย มันไม่สวยมันไม่มีอะไร
อ่ะใส่ตรงนั้นสวยนะ
มันมีแค่นี้แหละ มาเนี่ยจะถ่ายรูปวิวก่อน
ถ่ายรูปวิวคือ
เอากล้องนี่จะถ่ายรูปวิวจะเอามือถือถ่ายรูปวิว
เออ เออไม่ทำแล้วเหรอรายการ
ฝืนอยู่ตอนเนี้ย
ฝืนฝืนฝืน
โอเคไปเดี๋ยวเราลงไปถ่ายรูปข้างล่างอีกนิดนึงเธอจะไปไหมล่ะไปสุดอะ
ฝืนฝืน
ก็พวกเธอมัวแต่ถ่ายรูปมันจะไปทันได้ยังไงล่ะ
อ่ะไปเลย ไป
ไป <laughs> เดินมาตรงนี้ไหมเนี่ย บันไดตรงนี้ไปได้ปะอ๋อนี่คือบันไดตรงนี้
ใช่ใช่
มาแล้วก็ไปให้สุด
คุณพี่เขาบอกว่าก็พวกเธอมัวแต่ถ่ายรูปมันจะไปทันได้ยังไง
แต่ตอนนี้ก็คือเดินมาละแต่คนนี้ก็คือ
เออ พี่ไหนไม่รู้ ตรงนี้สวยนะ
ตรงนี้ตรงนี้
หมายถึงว่าตรงนี้ก็สวยแล้ว
ตั้งไว้
ไม่ต้องไปแล้วไหมอยู่อย่างเงี้ยแหละเขาจะถ่ายรูปเลย
เฮ้ยมุมนี้สวยจริง
เนี่ยคุณพี่หันมาดิ เออ
หันหลังเออเดินออกมาไกลนิดนึงตัวคุณพี่เขาใหญ่ เออไม่คุณพี่อยู่ที่เดิมแหละ ขวดน้ำขวดน้ำคุณพี่
ถ่ายก็จะวัดแสงไม่ใช่เหรอ
ขวดน้ำขวดน้ำ
จะวัดแสงก็วัด
หลอกถ่ายหลอกถ่าย
วัดเสร็จก็มา
ไม่ถ่ายใส่แว่นหน่อย
ไม่ถ่าย
ทำไมถึงชอบ
ก็ไม่ชอบถ่ายรูปหมายถึงว่าการถ่ายรูปคือเรารู้สึกว่าที่นี่เราอยากถ่ายเก็บไว้แต่นี่ไม่ได้อยากถ่าย
มี อ่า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  อ่าโอเคอ่า
เห็นปะเห็นที่พายเรือมาปะ
ไป
คือทำได้ไงอ่ะแบบอ๋อแต่มันพายเข้าทะเลไงมันมีคลื่น
ไปไป แต่
คนเลิศอ่ะ
เยอะมากตรงเนี้ย
แล้วคุณอ้าวแล้วเขาจะแบกเรือมายังไงอ่ะแล้วเขาลงไงมันก็ต้องเปียกปะ
แล้วเราก็ปิดเท้าเราไป
อ๋ออาจจะเปียกนิดหน่อย
ได้โอเค
อ้าวแล้วเอาเรือเก็บไว้ตรงไหนอ่ะ
ดีดีเดี๋ยวดี ดีไปไปเรื่อยๆเปลี่ยนเดินซ้ายขวา
คือเลิศเลยล่ะ อ๋อหรือว่าเป็นเรือประมงจากตรงนู้นวะไกลๆ ตรงนู้นเหรอเห็นอะเห็นเรือเล็กๆตรงนู้นปะ อาจจะใช่
หัวใครก็ไม่รู้โผล่ข้างล่าง
ยืมแว่นหน่อย
ว้าว
พี่
อีนี่อีกละเอาแว่นไปอีกละ ไม่ซื้อวะฮะ บ่นอีกแล้วกูบ่นอะไรก็ไม่รู้อีกแล้วยุ่งยิงยุ่งยิงยุ่งยิง
ไป
คุยโคตรเลิศอ่ะ
ไป
อ๋อแต่ก็คือผูกเรือไว้ อ้าวแล้วคุณพี่อ๋อมาเติมน้ำมันเรือหรือเปล่า โอ้แต่ว่าโคตรแข็งแรงอ่ะ
ไอ้นิดหนึ่งมา
ยังไม่เสร็จยังไม่แล้วยังไม่หาย
โอเคป่ะ
กับ การถ่ายรูป
ขยืมหน่อย อันนี้คือช่องเขาขาดนะครับ ก็มีสถานที่ถ่ายรูปเยอะมาก แล้วก็สามารถเดินไปตรงนู้นได้ไปตรงนู้น
นู่นจนเห็นสุดปลายเขาแล้วปะนู่นเลยนั่นแหละ
ใช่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  อันนั้นได้ จริงๆ ตรงไปสุดก็น่าจะสวย ใคร ไหวก็เดินไป แต่วันนี้เราทำเวลาหน่อยปะเดี๋ยวเรา
เพราะว่าอะไรเพราะเราต้องขึ้นรถตอนเที่ยงเช็คเอาท์ตอนเที่ยง
ไป จุดอื่น ไปจุดอื่นก่อน
แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วปะ เนี่ยหมายถึงว่าเดินขึ้นตรงนี้ก็เหนื่อยแล้วปะ
อู้ สวยจริงสวยจริง น้ำทะเลใสมากเกาะสีชัง มาได้นะครับ เดินทางไม่ไกล
เพราะไม่มี activity อะไรเลย ไม่หมายถึงว่า
ถ้าไม่นับถ่ายรูปใช่ไหม
ไม่ใช่หมายถึงว่า
พวก
เขารักษา นั่นเนี่ยเขาแบบไม่เอาของ
ความสมบูรณ์เนาะ ก็คือ
มันไม่มีพวกเจ็ตสกีมันไม่มีพวก
เป็น
banana boat อะไรเงี้ยเขา
เที่ยวเชิงอนุรักษ์ไป
แต่น้ำใสจริง ใสจนเขียวอ่ะ
หน้าเขียวหรือเปล่าหรือหน้าแข้งเขียว
โดนเด็กเตะ
อ่ะ
ทำไมอ่ะ
พี่แป้ง
อ๋อ คือจะอีกโลนึง
เห็นไหม ใครจะเอาอยากได้ อยู่ไหน
ช้อนก็ได้ครับ
แต่เอาจริงๆนะ อันนี้ขนาดว่า ไม่ได้ไปจนสุดเขานะมันก็มีประมาณนี้ เหนื่อยอยู่นะเดินขึ้นมา แต่ไม่ว่าจะเหนื่อยสักเท่าไหร่อะนะ ไอคนที่มัน
ไปเปลี่ยน
จะถ่ายรูปน่ะ
โอเค
มันก็ไม่สน location หรอก
คือปัญหาคืออาจจะนั่งใส่ขี้หมาไปแล้วสักทีสองที
หันตูดดิ ไม่มี
เหนื่อยอะ
ถ่ายไหม
หาย
เอ๊ะแต่มันก็ไม่ได้สวยนะ
หรือไม่สวย
ถ่ายไปก่อนไป อยู่ที่หน้าเรา
คือแต่มันก็ไม่ได้สวยนะคืออะไรวะคือหมายถึงว่าตัวเองถ่ายเสร็จแล้ว
เออ
แล้วเพื่อนจะถ่ายต่อ
ไม่แต่โลมันไม่สวย
ก็บอกว่า
ก็บอกว่า
เท่าไหร่แต่ก็
แต่มันไม่สวยนะ
สวยสวยอะสวยสวย
มุมสวยกัน เคยพูดของที่นี่
ความสวยเป็นเรื่องปัจเจก
นี่ใช่ไหมเออมุมสวยได้ เออถูก
ทุกคนว่าแป้งมีข้อเท้าปะ มันเป็น feel แบบ
จริงเหรอ
ขาเสร็จแล้วเท้าเลยปะหรือว่ามีเท้า
อุ้ยเฮ
ขาแล้วข้อเท้าแล้วถึงจะเป็นเท้า
พี่แป้งไปนั่งตรง
อันนี้ไม่ได้บูลลี่นะคะ
มุมสาม
ขอขึ้นไปรอที่ร่มดีกว่า เดี๋ยวพาไปดูแมว ทุกคนมันมีกรงแมวที่แบบว่า เหมือนเขาให้บริจาคอะ แบบค่าอาหารแมว น่ารักเชียว ไอ้น้องตุ๊บตับมาก
ไปได้แล้วเดี๋ยวไม่ทันี่
น
อู้น้องน่ารักมาก
แต่ตัวนี้สวยอะคือขนสวยมากดูดิ
เปลี่ยนให้น้องดิ
<sighs> อยากโดนเลี้ยงแบบนี้บ้างวะ
เธอก็อ้วนท้วนสมบูรณ์ดีนะ
เอ๊ะอันนี้คือการบูลลี่หรือเปล่านะ
ไม่น่าจะคิดไปเอง
แต่ก็ไม่อยากจะอยู่กับเพื่อนแบบนี้ค่ะหรอกช่างมันเถอะ
เอามา
ถ้าเราเป็นเหยื่อเราก็ไม่ต้องตอบโต้นะทุกคน ก็ปล่อยอิกนอไปเลยกับคนแบบนี้
อ่ะ เหยื่อตัวใหญ่
อย่างนี้แหละ คนเรามันแก้ไม่ได้หรอกมันแก่ละ
เหยื่อปลาวาฬ
มันแบบเห็นไหมล่ะ มันดัดยากสันดานอะช่างมันเถอะ เอ้ยแล้วถอยได้หรือเปล่านะ อุ้ยอุ้ย
เก่งเก่งเก่ง
อุ้ย
เก่งเก่ง
ขอบคุณค่ะ อ่ะคราวนี้ละได้ละ มาเปิดแบบให้หน่อยดิ
แต่จริงๆฉันเคยลองขับซาเล้งอยู่นะขับครั้งแรก จะชนต้นไม้ เพราะว่าชินพอขี่มอเตอร์ไซค์ ใช่ปะมันก็จะเป็น feel แบบ
กินคอ
เราอยู่ไม่ใช่
ใส่รถตามบ้างใช่ไหม
หมายถึงว่าไม่ฟังก่อนไม่ต้องเดา
ฟัง
หมายถึงว่าเวลาขี่มอไซค์อ่ะเราก็จะกะแค่ตัวมอเตอร์ไซค์ใช่ปะเออแต่ลืมไปว่าพอขับซาเล้งอ่ะมันต้องเผื่อข้างพ่วงด้วย แล้วเวลาจะหลบรถโดนหลุมอะไรเงี้ยแล้วก็จะแบบเหมือนชินพอขี่มอเตอร์ไซค์ก็จะกะแค่มอเตอร์ไซค์แล้วอีพ่วงอ่ะมันก็จะลงข้างทางไปด้วย เออ แล้วก็แบบตอนนั้นมีน้านั่งไปด้วยน้าก็โวยวายว้ายจะตกรถ
ไม่ไหวก็ให้นางขับนะอย่าไป
ไม่แป้งไหวอยู่แล้ว แป้งไหวอยู่แล้ว
แต่เนี่ยขับไม่ได้นี่บอกเลยเนี่ยขับไม่ได้
นี่ขับบ่อยแต่ไม่
นี่ขับ
อันนี้เฉย
นี่ก็ขับไม่ไหวหรอก เดี๋ยวได้เลยข้างหลังไม่มีอะไร ข้างหลังไม่มีอะไร เธอก็ไม่มีใครเหมือนกัน อันนี้ว่าร้ายเหรอ อันนี้เป็นแฟกต์นะ
อ้าวแล้วแต่
โอ้ยโดนลูกไปแล้วทุกคนเนี่ย เห็นไหมล่ะ มันเป็นอย่างนี้อ่ะพอมีสองคนแล้วก็จะลุมหนึ่งเนี่ย
แต่น้ำหนักตัวมันลุมไม่ได้นะ
โอ้ยดูดิทุกคนดูดิดูดิ ก็เมื่อกี้ก็เจอคุณลุงขี่มอเตอร์ไซค์ตามๆกันมา แล้วเขาก็เห็นว่าเราถือกล้อง แล้วคุณลุงก็แบบอุ้ยกล้องรุ่นเดียวกันเลยนะที่คุณลุงสั่งไป เขาก็เลยแวะมาทัก แล้วก็เลยถามว่าเขามีช่องเปล่า แต่เขาไม่ได้เป็นช่อง แอปแดงเหมือนเรา เขาก็เหมือนแค่แบบ เออเล่นในแอปฟ้าเฉยๆ เป็น feel ก็คน Gen X ประมาณนี้
ไอที่หัวเราะนะก็คือตอนแรกงงว่า
ระวังรถระวังรถ
คุณพี่เสื้อม่วงนี่คุยกับใครวะ อ่ะคุยกับนี่ก็ไม่ใช่ อ๋อสรุป อ๋อคุยกับผู้ชม <laughs> ลืมไปว่าทำรายการอยู่
เออ งงอ่ะ
<laughs> ทุกอย่างต้องเป็น
ต้อง
ได้ระดับประมาณ silver ถึง gold แล้วนะ content creator เนี่ย
จำเป็นเนาะ
mindset มันคือระดับโกละ
มันจะ ไม่ประเด็นคือถือกล้องอยู่แล้วก็
ต้องอธิบายทุกครั้ง
เออคือประเด็นคือ ไม่งั้นมันจะไม่มีฟุตให้ตัดอ่ะ ก็เลยช่างมันเถอะ
อันนี้หรือเปล่านะ
ใช่ถูกต้องเลยล่ะ ลงไปเลย โอ้ดูทางสิโอ้ยแต่ว่าไม่ชันมากนะ
แต่ช่วงนี้คนไม่ค่อยเยอะ นี่ไง เขาจะถ่ายมุมนี้กัน
อุ้ยอันนี้สวยละเนี่ย
ถ่ายไหม
ขาสั้น
เธอโอเคไหม
โอเคตอนนี้ปวดแขน
อ่า
เจ็บแขนใช่ไหม
ปวดแขน
อืม
มันตั้งแต่ดันขึ้นตอนแรกเลย
รอบสองยิ่งหนักเนาะ
ป้าเรามา recap สถานการณ์ดีกว่าเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น <laughs> content creator หลับโกยัง
เข่าแดง
กระแทกใช่ไหม
เออกระแทกตรงเหล็กอะ
เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น
ตรงคาน
เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นเล่าซิ
เหล็ก เมื่อกี้ก็ลงดอยนั่นแหละแต่ถึงว่าเออ
คนเหนือมาก
เราอาจจะไม่คุ้นเราอาจจะไม่
ลง
ไม่คุ้น
คุ้น
เนิน
ลงเนินลงดอยว่ะ
เราอาจจะไม่คุ้นทางไม่คุ้นรถเท่าไหร่
ถูก
ปกติถ้าเราขี่มอเตอร์ไซค์
ให้เขาพูด
ถ้าเราขี่มอเตอร์ไซค์เราก็จะลงเกียร์หนึ่งไปเรื่อยๆเลยใช่ไหม
ฉันไม่พูดแทรกใคร
ถูกถูกถูก
ก็เธอไม่พูดสักทีอ่ะ
ไม่เธอก็พูดมาเลยก็พูดมาดิ
อ่างั้นเธอพูดอ่ะเธอพูด
เออไม่มันพอมันลงเนินมาแล้วอย่างเงี้ยแล้วทีนี้ เขาเรียกว่า คือมันคือเราไม่รู้จังหวะรถนั่นแหละแล้วเราไม่รู้ว่าความแบบปกติถ้าลงดอยลงเนินประมาณเนี้ยมันจะต้องใช้เกียร์อะไรเออลงดอยเถอะเนาะอุ้ยอย่าจิ้มดิปวดแขนตรงนี้ด้วย
ดอยก็ได้ไม่เป็นไรไม่ต้องฝืน อุ้ยขอโทษขอโทษขอโทษจ้าขอโทษจ้าขอโทษ
นั่นแหละมันแบบเราไม่รู้ว่าถ้าเป็นรถถ้าปกติถ้าเป็นรถเราเราจะรู้ว่าถ้าเป็นเนินแบบเนี้ยเราจะต้องใช้เกียร์นี้ลงนี้ลงอะไรอย่างเงี้ยแต่พออันนี้ปุ๊บเรามาเจอน้องครั้งแรกเมื่อวานดังนั้นเราก็มาพานขึ้นดอยเลย
อืม
แล้วพอลงปุ๊บเราแบบ
อืม
จับจังหวะเบรกคือเบรกแล้วก็ไม่คุ้นด้วยแบบเพราะถ้าเหยียบแล้วเมื่อกี้คือเหยียบเบรกไปแล้วไม่ คิดว่าอาจจะแบบไม่ได้จมมากอะไรเงี้ยแต่กลายเป็นว่ามันเหยียบจนมิดอะจนล้อข้างหลังมันแบบมันฟรีมันไม่หมุนแล้วอะเออซึ่งเมื่อกี้เธอก็บอกว่ามันไม่หมุนแล้วซึ่งนี่ไม่รู้ด้วยว่ามันไม่หมุน
อืม
มันก็เลยทำให้เกิดเสียงแบบเหมือนแบบ ล้อที่มันลากไปกับถนนอะ
อืม
เออแล้วคอข้างหน้าก็สาย
อืม
และอีพ่วงข้างๆก็มันไม่ได้มีแบบเหมือนเบรกที่พ่วงไปเพื่อให้หยุดความเร็วฝั่งนั้นด้วยอีกฝั่งนั้นก็ฟรีปล่อยหมุนไปเรื่อยๆอะ
บางพ่วงเขามีไหมฝั่งเนี้ย
บางพ่วงและไม่มีส่วนใหญ่ไม่มีเพราะว่าเขาใช้ขับแบบทางลาดกันไงแต่ถ้าจะแบบถ้าใครที่เขาแบบ
ไม่มี
add เพิ่มเองอะไรอย่างเงี้ยประดิษฐ์ประดอยเองก็
แต่น้อยแต่น้อย
แต่น้อยใช่ฉันอาจจะต้องกลับไปให้พ่อฉันทำให้แม่
ไม่หรอกเรื่องของเรื่องคือ
นั่นแหละ
ไม่คุ้นนั่นแหละ
ใช่มันไม่คุ้น
แต่ว่าวิธีการแก้ไขปัญหาก็คือก็ใส่เกียร์หนึ่งปล่อยมันฟรีมาแล้วก็ค่อยๆเบรกมือ
เบรกมือแบบเป็นระยะเป็นระยะเบรก
แล้วก็ค่อยๆ ไม่ต้องเบรกหมายถึงว่าไม่ต้องเบรกเท้าจนมันจมแล้วฟรีเพราะว่าพอเราข้างหลังฟรีอ่ะโซ่มันก็จะหยุดพอโซ่มันหยุดอ่ะเหมือนรถมันไถลงเนิน
ยาว สาย เออ
โดยที่ล้อมันไม่หมุนเออมันก็เลยทำให้เหมือนแบบ
เออ
คือรถมันหนักด้วยแหละ
ใช่
คอมันก็เลยส่าย
เออ
แต่ไม่เป็นไรเนาะผ่านมาละ
ผ่านมาละแล้วบอบช้ำเลยทีนี้
แขนก็ปวดละ
แขนก็ปวดเข่าก็แดงและเย็นนี้กลับไปเพาะรอม่วง
ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรนะ
อย่างนี้แหละเป็นหญิงแกร่ง
มันแค่ถ่ายได้จุดเดียว
แต่จริงๆเขาลงไปตรงนู้นเหมือนกันนะแต่มันก็จะเป็นวิวทะเล
เธอถ่ายตรงนี้ให้หน่อย เธอถ่ายให้หน่อย ต้องเธอแล้วแหละ
แป้งไหวหรือเปล่าอ๋อไม่ไหวเนอะโอเค
ยังจะไปค้ำไปเขเปิ้นแหม
ไม่ได้ข้ามไม่เขียนนะคะ
ถาม
ถามว่าไหวหรือเปล่าไม่ไหวก็จะให้นั่งพักเห็นไหมอคติคนเราน่ะเห็นไหมล่ะ
โอเค เอออคติอยู่ละ
อ่ะ
เดี๋ยวกันนะหัวฟูหน่อย
มาดู
เห็นไหมทุกคนเห็นไหมล่ะอย่างนี้แหละเราเป็นเหยื่อนะ
อ่า
มาเร็ว อุ้ยกล้องปรับยังไงเนี่ยไม่เคยใช้เลย
เธอไปก่อนดิเธอไปปรับแสงให้
แต่ไม่แนะนำนะ ไม่แนะนำให้ ไม่แนะนำให้คนที่เพิ่งหัดขับซาเล้งเป็นใหม่ๆอ่ะเช่าเพราะว่าเนี่ยขนาดนี้ขับมานานแล้วอ่ะใช้ว่ามีความชำนาญระดับหนึ่ง
อันนี้ก็ระดับกูอยู่เหมือนกันนะ
เออใช้ไม่ว่ามีความชำนาญระดับหนึ่งฉันยังเป็นแบบนี้เลย
อ่ะเธอมาดู
เนี่ยพอเขามีอารมณ์อยากถ่ายเขาก็จะแบบถ่ายให้หน่อย
สวยนะ กำลังจะบอกว่าเนี่ยคนอยู่ฝั่งนี้แล้วก็เข่าตรงเนี้ยเว้นนิดนึง
ฉันขอแบบที่ไม่มีอันนี้หน่อยไม่มี
โอเค
เดี๋ยวเวลาตอนนี้11 โมง
โอเคน่าจะทันนะ ถ้าเราขับมาประมาณ20
ก็นี่
นาทีมั้ง
อืม
ไม่เกินนั้น
แต่ขากลับก็ช้าช้า
ขับช้าๆเอา ใช่ช้า
ช้าแบบช้า เนี่ยสักเลือกสักเนินหนึ่ง ข้างใต้คือเมืองล้างเก่าที่ล่ม
แต่จริงๆเดินไปสุดก็ได้นะหมายถึงเดินไปแล้วเดินกลับอ่ะ
โอเค
ไหนๆก็มาถึงแล้วไป
อ่ะได้
ฟุตรายการจะได้มียาวหน่อยไป อ๋อรู้แล้วทำไมปวดแขนเพราะว่าทำไมปวดแขน เพราะว่าถือกล้องหรือเปล่า อยากกลับแล้วอ่ะ เอาจริงลงทะเลมันเหนียวตัวนะ ไปแล้วเกาะสีชัง
<laughs>
อ้าวก็ประมาณนี้แหละ1,100 1,200ก็เมนหลักคือพาเพื่อนมามูมาเที่ยวมาถ่ายรูป
อืม
ซื้อหวยนิดหน่อยเป็นผลพลอยได้
เออ
ไปส่งเพื่อนเออ
มาส่ง
มาส่งเพื่อนแค่นี้แหละ
จ้ะอ่ะ ปิดรายการ
ก็ข้าวโพดครับ
บิวตี้ค่ะ
แป้งๆค่ะ
ไปแล้ว
เจอกันถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
กดยัง
<laughs> บ๊ายบาย
ไปไหนไปส่ง
ทำไมหินใหญ่ขนาดนี้ถึงมีคำว่าห้ามยกหรอ คือมันเคยมีคนมายกหรอหรือว่าอะไร
หรือต้องแยกอ่านใหม่
คืองงอ่ะ
ห้ามปีนเนี่ยเพราะว่า
เออ ไม่ อันนี้หรือว่าจริงๆแล้วอันนี้เป็นหินที่มีตำนานเหมือนคิงอาเธอร์
อ๋อ
คือถ้าใครยกได้จะได้เป็นอ่ะ
ก็ได้เป็นผู้ครองเกาะ
เพราะว่าถ้ายกได้แล้วปุ๊บอภินิหารจะเกิดอะไร
อ๋อ พวกหนูสองคนเชียงใหม่ค่ะ เพื่อนอีกคนหนึ่งที่ขี่รถพ่วงเชียงรายค่ะ แต่ว่าเป็นเพื่อนกันที่มหาลัยค่ะหมายถึงว่าเรียนมชด้วยกันค่ะ แต่ก็ชิลดีนะ แต่ไม่รู้ว่าคนบนเกาะมี
โอ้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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นปล่อยช่างมันช่างมันช่างมันปล่อยปล่อยก่อนเดี๋ยวแขนหักเดี๋ยวแขนหัก
แล้วเขาก็
โอ้ย
เราเป็นดารานะเราเป็นดารานะ
ทำดีๆนะคะอายคนนะคะ
ขอไหมคะ ชื่อเอาเป็นชื่อในวงการนะคะชื่อน้องอาม
น้องอ้ามโอเคน้องอ้ามจะไม่ได้
ยา
มันไม่ได้เปิด
เปิดไมค์เมื่อกี้ดาดอะไม่ได้เปิดดาดเมื่อกี้
ไม่ได้เปิดด่าน ด่านนี่เป็นภาษากลางไหมคะ
ไม่กลางนะคะ
เอาใหม่ปิดใหม่
ลืม
ลืมเปิดใหม่
ไม่เราไปเดินมาจากตรงนู้นดีกว่า